องพัน แต่ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรับหน้าไลฟ์ตอนนี้เนาะพารานะคะจะลดเหลือตองเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ หากพี่ๆท่านใดเนาะที่สนใจนะคะ รับหน้าไลฟ์ตอนนี้นะพี่นะพาราจะลดเหลือแค่ตองเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจเนาะสามารถนะคะ แจ้งแม่ค้าได้ทันทีเลย ขอรับชมตอนนี้จะได้รับชมตอนนี้นะคะสอบถามพูดคุยได้นะ ไม่ว่าพี่ๆเนาะจะชื่นชอบนะคะ เป็นจี้หยกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือกำไลเนาะสามารถนะแจ้งไซส์แจ้งสีเข้ามาได้ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่ทราบไซส์ของตัวเองเนาะก็แจ้งแม่ค้าได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวแม่ค้านะคะ จะได้แจ้งวิธีการวัดไซส์ให้กับพี่ๆทุกท่านนั่นเองเนาะโอเคค่ะมาค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ทั้ง สิบเจ็ด user ด้วยเนาะมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะ มาดูกันต่อเนาะที่กำไลแบบทรงเรียบๆกันบ้างวงนี้เลย วงนี้เลย วงนี้นะคะเขาจะเป็นกำไลหยกเนื้อแข็งนะคะ แบบทรงเรียบ